รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมในวันนี้พิเศษนะคงต้องบอกว่าซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับเพราะว่าเป็นวันพิเศษสำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะแล้วก็พี่น้องชาวจีนทุกๆท่านด้วยนะครับในวันตรุษจีนแบบนี้นะครับช่วงรายการของรายการดูดีมีธรรมนะฮะก็มีช่วงเวลาดีๆมานำเสนอในช่วงนี้ทั้ง3ช่วงเวลาของเราเช่นเคยนะครับ
สนับสนุนโดยกีตาร์โปร่งฟูจิยาม่าโจโจและแชมป์กาโน่กล่องสีเหลืองตรามือรับเหรียญทอง น้ำปลาตราแม่ครัวฉลากทอง และสบู่สมุนไพรผิวนวล
ท่องเที่ยวหลังจากที่มีการไหว้ตาม เทศกาลกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับฉะนั้นการไปท่องเที่ยวนี่อาจจะแวะทำบุญที่ต่างๆกันด้วยถ้าหากว่าบังเอิญท่านผ่านเส้นทางที่เรากำลังจะนำบุญมาบอกท่านเดี๋ยวนี้นะครับในช่วงของทำนำบุญแล้วก็แวะทำบุญกันได้เลยนะครับ
ทำนำบุญวันนี้เรามีภาพบรรยากาศงานบุญประจำปี งานสักการะปิดทองขอพรหลวงปู่กรับอดีตเจ้าอาวาสวัดโกรกกราก และพระพุทธรูปเนื้อศิลาแลงอายุ100 กว่าปี หลวงพ่อปู่วัดโกรกกราก แต่ก่อนอื่นเรามีภาพบรรยากาศงานบุญที่ทางรายการดูดีมีธรรม ได้ไปร่วมและเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกัน กับงานประจำปีปิดทองหลวงปู่กรับและหลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากครับ ซึ่งเป็นงานที่ทางวัดโกรกกรากจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาปิดทอง ขอพรหลวงปู่กรับอดีตเจ้าอาวาสวัดโกรกกราก และหลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากพระพุทธรูปเก่าแก่ ที่ชาวตำบลโกรกกรากและชาวสมุทรสาครให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก โดยพิธีเปิดงานประจำปีวัดโกรกกรากในปีนี้นั้น มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานหลากหลายหน่วยงานด้วยกันครับ ทั้งภาครัฐและเอกชน อีกทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมทำบุญปิดทองอย่างเนืองแน่น ตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว และก่อนที่พิธีเปิดงานจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนั้น ก็มีการแสดงชุดต่างๆของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดโกรกกรากมาให้ชมกันก่อน ที่ท่านประธานในพิธีจะเดินทางมาถึง ซึ่งประธานในพิธีเปิดงานประจำปีในปี 2555 นี้ ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายจุลพัฒน์แสงจันทร์ พร้อมทั้งพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ และพระครูวิสุทธิสิทธิคุณ เจ้าคณะตำบลโกรกกราก และเจ้าอาวาสวัดโกรกกรากประธานจัดงาน ร่วมกันตัดริบบิ้น ปล่อยผ้าแพรป้ายงานประจำปี 2555 นี้ครับ จากนั้นประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติ ร่วมกันปิดทองหลวงพ่อปู่วัดโกรกกราก และปิดทองหลวงปู่กลับ เวลา 15 นาฬิกาเจ้าอาวาสวัดโกรกกราก พร้อมทั้งพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน หลังจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้ว พระเถรานุเถระผู้ใหญ่ร่วมกันปิดทอง หลวงพ่อปู่วัดโกรกกราก และเมื่อถึงเวลา 21:09 น.เป็นธรรมเนียมประจำทุกปีที่วัดโกรกกรากจะมีการยิงพลุดอกไม้ไฟ เพื่อเฉลิมฉลองงานประจำปี พร้อมทางมหรสพต่างๆก็เริ่มเปิดการแสดง ให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานได้รับชมกันฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ถึงแม้งานประจำปีปิดทองหลวงปู่กลับ และหลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แต่คุณผู้ชมก็ยังสามารถไปกราบสักการะปิดทองหลวงปู่กลับ และหลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากได้เป็นประจำทุกวันนะครับ นอกจากนี้ยังมีตลาดนัดนานาชาติที่วัดโกรกกราก ให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ได้ที่วัดโกรกกรากตำบลโกรกกรากอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครครับ
อาตมาภาพเองก็ขอ เชิญญาติโยมที่ได้ ชมรายการอยู่นี้ ถ้ามีโอกาส ก็ได้มาสักการะ องค์ของหลวงพ่อปู่และองค์หลวงปู่กับ อาตมาภาพขอเชิญชวนแล้วก็เจริญพรญาติโยม แล้วก็ ขอญาติโยมท่านใดที่ผ่านไปมาแล้ว ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ยังไม่เคยผ่านมาถ้าผ่านมา อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนให้ญาติโยม ได้มาสักการะ บูชาองค์หลวงพ่อปู่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ใส่แว่นตา ซึ่งประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อปู่ในการใส่แว่นตานั้นก็มีอยู่ถ้าญาติโยมท่านใดคิดว่าไม่เคยจะได้ยินเคยจะได้ฟังว่าทำไมพระพุทธรูปองค์นี้ถึงได้ต้องใส่แว่นตาว่าความเป็นมามันเป็นท่านเป็นมาอย่างไร อาตมาภาพขอเจริญพรแล้วก็ ขอเชิญชวนญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ชมได้ฟังแล้วถ้ามีโอกาสผ่านมาก็ขอมานมัสการปิดทององค์หลวงพ่อปู่และองค์หลวงปู่กลับตั้งแต่วันที่ 7 ถึงที่ 13 มกราคมปี 2555 นี้ก็ทั้งนี้และทั้งนั้นขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ชมรายการนี้จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดนั้นเทอญ